เอาละครับช่วงนี้เบรกเศรษฐกิจนะฮะหนุ่มอารักษ์นะมุมที่3มาแล้วนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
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 จะพาไปไหนก่อนดีฮะคุณปวีณา
ค่ะพาไปดูเรื่องของความร่วมมือร่วมกันระหว่างไปรษณีย์ไทยกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในเรื่องของการประหยัดพลังงาน
ทำอะไรฮะ ประหยัดพลังงาน
เพราะว่าเดี๋ยวไปรษณีย์ไทยจะใช้เป็นรถไฟฟ้าในการส่งพัสดุแล้ว
ฮะ
นะคะมีทั้งรถ้
โอ
จักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์ขนาดเล็ก
อ้อ
นะคะ
น่าสนฮะ
ค่ะก็เป็นพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการศึกษาวิจัยนะคะแล้วก็เป็นการพัฒนาส่งเสริมการประหยัดพลังงานในการขนส่งไปรษณีย์ค่ะระหว่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะและบริษัทไปรษณีย์ไทยวันนี้นายนำชัยหล่อวัฒนตระกูลค่ะผู้ว่าการ PEA ก็ระบุนะคะว่าพร้อมที่จะส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้ทุกภาคส่วนนั้นใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างเกิดประสิทธิภาพสูงสุดตามนโยบายภาครัฐเพื่อเป็นการลดการนำเข้าเชื้อเพลิงจากต่างประเทศที่จะใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็บรรเทาภาวะโลกร้อนนะคะ การลงนามในครั้งนี้เนี่ยเพื่อวางแผนความร่วมมือใน2เรื่องด้วยกันก็คือการนำร่องโดยการจะทดลองใช้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าแล้วก็รถยนต์บรรทุกเล็กไฟฟ้าเหมือนกันนะคะแบบ4ล้อจะนำจ่ายสิ่งของที่ทำการไปรษณีย์หลัก4ซึ่งหากการทดสอบเป็นผลดีเดี๋ยวจะมีการเตรียมขยายไปยังพื้นที่ที่มีลักษณะใกล้เคียงเช่นภายในศูนย์ราชการของแต่ละจังหวัดนะคะ อย่างไรก็ตามน่าสนใจค่ะตรงที่มีการศึกษาเบื้องต้นนะคะพบว่ารถไฟฟ้าที่จะนำมาใช้ในการขนส่งครั้งนี้เนี่ยนะคะมีค่าใช้จ่ายในการชาร์จไฟฟ้าแบตเตอรี่เพียง 5-8 บาทต่อครั้งรวมถึงเตรียมที่จะปรับเปลี่ยนระบบปรับอากาศแล้วก็ระบบไฟฟ้าส่องสว่างแบบ LED กว่า 14,550 หลอดภายในที่ทำการไปรษณีย์ไทยกว่า 1,300 แห่งทั่วประเทศด้วยนะคะก็คาดว่าเดี๋ยวจะช่วยลดปริมาณการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงและพลังงานไฟฟ้าไปได้กว่า10%ภายในระยะเวลา 4 ปีนะคะก็เป็นพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันวันนี้นะคะ